เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวตอนชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะส่วนกระแสของแพงก๋วยเตี๋ยว20 บาทในจังหวัดตรังอิ่มจนจุกสวนกับวัตถุดิบทุกอย่างที่ยังคงขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องนางสาวซีนวลจันทร์สว่างอายุ55ปีร้านปลาสาวอาหารตามสั่งร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวิเชียรมาตุริมถนนตรังปะเลียนตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังเป็นร้านเพิงไม้เล็กๆที่ยังคงมีลูกค้าทั้งเด็กนักเรียนผู้ใหญ่แวะเวียนกันมานั่งอย่างไม่ขาดสายเพราะร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาทเท่านั้นแถมปริมาณยังเยอะแยะอิ่มจนจุกเลยทีเดียวซึ่งสวนกับวัตถุดิบทุกอย่างที่ยังคงขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องแต่ป้าสาวก็ยังยึดขายราคา20 บาทเพราะสงสารเด็กๆและลูกค้าประจำนางสาวซีนวลเล่าต่อว่าเมื่อก่อนขายอยู่ที่บ้านและตนเองออกมาขายที่นี่ประมาณ 5-6 ปีแล้วแต่ยังคงขายชามละ20 บาทแม้วัตถุดิบจะพุ่งสูงขึ้นเช่นหมูสดมีราคาที่กิโลกรัมละ200 บาทเพราะสงสารลูกค้าที่เป็นเด็กๆจะขึ้นราคาก็ไม่ได้และทางร้านเองก็ยังพออยู่ได้โดยมียอดขายประมาณวันละ100ชามซึ่งพอประทังชีวิตไปแต่ละวันแต่บางวันก็ขายไม่หมดก็มีพร้อมทั้งยังไม่คิดปรับขึ้นราคาขายในช่วงนี้ยกเว้นหากต้นทุนพุ่งสูงขึ้นมากจริงๆอาจปรับขึ้นเป็นชามละ25 บาทส่วนเมนูมีเย็นตาโฟมีน้ำใสต้มยำและมีแห้งนอกจากนั้นยังมีอาหารตามสั่งบวกไข่ดาวด้วยขายชามละ40 บาทและเมนูน้ำแก้วละ20 บาทร้านเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยขายทุกวันส่วนวันหยุดแล้วแต่สะดวกตามใจแม่ค้าด้านลูกค้าที่มาใช้บริการบอกว่าร้านนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่จอดรถได้สะดวกและมีเมนูให้เลือกมากมายทั้งอาหารตามสั่งบะหมี่และเมนูน้ำต่างๆส่วนราคาก็มิตรภาพเหมาะสมในยุคที่ข้าวของแพงเช่นนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในเรื่องของรสชาติลอยมาเกินราคาณประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน